คุณผู้ชมครับไขปริศนาการเสียชีวิตของครอบครัวพงศธรหรือภาคที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนที่สหรัฐอเมริกา เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการฆาตกรรมสองผู้ต้องสงสัยหลังจากที่ดินดูละครสายรุ้งช่องวัน 31 ตอนล่าสุดนะครับ คนแรกก็คือมิสเตอร์ลูแปงซึ่งเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือภาคแล้วให้เปลี่ยนชื่อเป็นพงศธร คนที่ 2 คือรัฐมนตรีปาริสา ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของนายปรเมศผู้ตาย ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุ ขับรถไปรถเบรกแตกรถคว่ำระเบิดตุ้ม เข้าใจว่าทางครอบครัวนี้ตายไปแล้ว แต่ล่าสุดครับคุณผู้ชมมีการเปิดเผยภาพและเสียงของนายปรเมศและนางอาริตาพ่อแม่แท้ๆของภาคก่อนที่เขาจะตายครับคุณผู้ชมลองฟังดูอีกทีหนึ่งนี่
ภาคเป็นไงลูก
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเบรกถึงแตกได้คะ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ภาค
ชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแปลว่า มีคนไปตัดสายเบรกมีคนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีส่วนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแต่มันไม่ใช่อุบัติเหตุครับวิเคราะห์ทีละคนเลยนะครับผู้ต้องสงสัยคนแรกคือมิสเตอร์ลูแปง เขาเป็นคนเข้าไปช่วยภาคครับไปดึงออกมา มันเป็นจังหวะที่บังเอิญเกินไปหรือเปล่าที่มิสเตอร์ลูแปงจะอยู่ตรงนั้นเขารู้ก่อนหรือเปล่าแล้วทำไมถึงช่วยแค่ภาคทำไมถึงไม่พยายามที่จะช่วยนางอลิตา แล้วก็นายปรเมศทั้งที่จริงๆแล้วก็ดูจะยังมีเวลามากพอสมควร มันดูบังเอิญหรือว่าเขารู้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนั้นน่ะฝนก็ตก นายปรเมศขับรถมาก็แทบจะไม่เห็นรถสวนไปสวนมาเลย แล้วจุดที่เกิดเหตุมันก็ดูเปลี่ยวทำไมเขาถึงรู้ก่อนโดยหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับมิสเตอร์ลูแปงเนี่ยก็ได้พาตัวของภาคออกจากที่อยู่เดิมให้มาอยู่กับเขาเปลี่ยนชื่อจากภาคเป็นพงศธรครับ ซึ่งภาค ในชื่อพงศธรเนี่ยพยายามจะถามมิสเตอร์ลูแปงว่าทำไมผมจะใช้ชื่อภาคเหมือนเดิมไม่ได้ผมอยากใช้ชื่อนี้ทำไมต้องบอกทุกคนว่าภาคตายไปแล้วทั้งที่ผมยังไม่ตายทำไมผมถึงกลับประเทศไทยไม่ได้และทำไมต้องให้ผมเรียกคุณอาว่า daddy ด้วย คำถามทั้งหมดนี้นะครับ พงศธรพยายามจะถามหลายรอบแล้วแต่ว่า daddy ของเขาเนี่ย หรือว่ามิสเตอร์ลูแปงไม่สามารถที่จะตอบได้บอกแค่เพียงว่า วันหนึ่งเขาจะบอกเองครับคุณผู้ชม ที่ดินจัดให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวเลยนะครับหรือว่าอาจจะมีคนอื่นด้วยแต่เขาอะชัดเจนว่าเป็นคนเข้าไปดึงตัว ภาคหรือว่าพงศธรออกมา เขารู้เห็นอะไรบ้างเราอยากฟังข้อมูลจากเขาเพิ่มเติมคือถ้าเป็นตำรวจก็คงอยากจะสอบปากคำเขาเพราะว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ จึงจัดให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนครับคุณผู้ชม ไปที่ผู้ต้องสงสัยคนที่2ซึ่งดินวิเคราะห์ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือรัฐมนตรีปาริสา เป็นน้องสาวของนายปรเมศคนนี้ดินให้น้ำหนักมากๆว่าเขานี่แหละที่อาจจะอยู่เบื้องหลังเพราะนายปรเมศเป็นนักการเมืองที่มีฐานเสียงเยอะเป็นรัฐมนตรีซึ่งพอพี่ชายของเขาตายนะครับ ปาริสาขึ้นสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยฐานเสียงของพี่ชายที่รักนายปรเมศมีความไว้ใจในผลงานต่างๆแล้วเราก็เห็นแล้วว่ารัฐมนตรีปาริสาเนี่ยที่ผ่านมานะครับเขาไม่ใช่คนที่แบบขาวสะอาดบริสุทธิ์ ไม่ใช่คนดีอ่ะ คือดูแบบ dark dark เป็นคนที่หน้าอย่างหนึ่งในบทบาทนักการเมืองหลังอย่างหนึ่งเป็นคนที่มีรังสีอำมหิตใช้อำนาจอิทธิพลในทางที่ไม่ถูกต้องอย่างที่เราได้ติดตามกัน แล้วอย่างที่ดินเคยวิเคราะห์นำเสนอนะครับในละครก็นำเสนอว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พันดาวซึ่งก็พอจะสนิทกับรัฐมนตรีปาริสาพันดาวนี้เป็นนักข่าวเป็นเพจข่าวนะครับ ชอบแฉด้วยเข้าไปคุยกับรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่าเนี่ย นางเมเนี่ยมันเป็นคนทำให้ครอบครัวของพี่ปรเมศตายมันจะรู้ไหมว่า พี่ปาริสาเนี่ยรักพี่ปรเมศมากตอนที่พูดถึงเรื่องนี้รัฐมนตรีดูแบบดูโมโหอ่ะทำไมต้องโมโห ไล่พันดาวกลับเลย พันดาวยังพูดต่อด้วยว่า เนี่ยผ่านมา20ปีแล้วเนี่ยพี่ปายังรักพี่ปรเมศไม่เคยลืมก็คือวางรูปไว้ใกล้ๆรูปพี่ปา แล้วพี่ปาก็คงไม่ลืมใช่ไหมว่าถ้าเกิดไม่มีพี่ปรเมศเนี่ยพี่ปาก็คงไม่มีวันนี้ รัฐมนตรีนี่แบบ เงียบไปเลยครับ คือมันน่าสงสัยมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นและอย่างที่ดิวิเคราะห์ว่าคือรัฐมนตรีปาริสานี่แหละคือผู้ที่ดูแล้วได้ผลประโยชน์เต็มๆจากการตายของนายปรเมศเขาอาจจะอยู่เบื้องหลังครับโดยล่าสุดนะครับรัฐมนตรีปาริสาก็เดินหน้าในการสืบหาข้อมูลของพงศธรที่เขาสงสัยอยู่ และการกลับมาของพงศธรในครั้งนี้นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของเมทินีที่เขาติดใจมาตลอด20ปีดินว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่รองลงมา แต่เรื่องหลักที่เขามาเนี่ยคือการมาสืบหาความจริงคือมันอยู่สูงกว่านิดนึง สืบหาความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทุกคนเข้าใจว่ามันคืออุบัติเหตุทำให้พ่อกับแม่ของเขาเนี่ย ต้องตายดินว่ามันคือเรื่องนี้เขาถึงบอกไงว่าใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบถ้าไม่ได้ทำ ก็ไม่ต้องกลัว แล้วมิสเตอร์ลูแปงก็มีการเตือนแล้วว่าอย่าบอกใครนะว่าพง เคยเป็นภาคมาก่อนต้องระวังตัวให้ดีเพราะว่าคนพวกนี้มันไม่ธรรมดาอย่างที่ดินบอกว่าการที่จะใช้คำว่าคนพวกนี้ มันไม่ได้หมายถึงเมทินีแน่ๆเมทินีคนเดียวครับ พวกนี้คือคนที่แบบน่าจะมีอำนาจมีอิทธิพล ซึ่งมันก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากรัฐมนตรีปาริสาแล้วแหละแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาไขปริศนาการเสียชีวิตของครอบครัวพงศธรหรือภาคไปด้วยกันนะครับและติดตามละครสายรุ้งไปด้วยกันทุกคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:00 นทางช่องวัน31คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ทางแอปพลิเคชัน oneD นะครับโหลดฟรีดูฟรีอย่างที่เราย้ำกันมาตลอดแล้วก็คุณผู้ชมครับ ใครที่พลาดนะครับอย่างฉากที่ดินให้ดูไปตอนต้นน่ะที่ว่าเราได้ฟังเสียงของนายปรเมศกับคุณอาริตาที่ ก่อนเขาตายนะครับ อันนั้นมันจะเป็น ตอนที่มันจะสั้นๆนะครับจะอยู่หลังจาก end credit ครับในช่วงแบบเพลงตอนจบอ่ะคือบางคนอาจจะพอละครจบแล้วปิดเลยไม่ได้ฟังเพลงแต่จริงๆมันจะมีฉากนั้นอยู่นะอยู่ท้ายสุดเลยคุณผู้ชมกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน oneD แล้วก็ไปดูก็ได้มันจะมีทุกตอนเลยนะนี่ผ่านมาแล้วทั้งหมด6ตอน end credit แล้วก็จะมีฉากสำคัญสั้นๆครับซึ่งนินคิดว่าทุกๆฉากที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา6ตอนเนี่ยมันมีส่วนในการประติดประต่อเรื่องราวแล้วก็มีส่วนสำคัญกับเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะนำไปสู่การไขปริศนาและที่สำคัญถ้าลองไปสังเกตดู เราน่าจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริง ของเมทินีและภาคหรือว่าพงศธรด้วยครับและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครสายรุ้งไปด้วยกันคุณผู้ชมติดตามกับดินได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กับช่วงละครไทยขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีของคุณผู้ชมทุกคนนะครับพบกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ